The Secret Plus จากเวอร์มิน่า
โอ๊ย กูไม่ไหวแล้วมึงต้องหาที่ขี้ให้กูเดี๋ยวนี้
มึงลองตดดูก่อนพอตดแล้วอะไรก็ดีขึ้น
ตดอะไรเล่าตดตอนนี้ขี้กูทะลักแน่อะ
แล้วมึงจะให้กูทำยังไง
หาที่ขี้กู
แต่อันนี้มันบนทางด่วนนะ
กูต้องขี้
ไม่มีดีขี้ที่นี่
มึงเป็นเพื่อนกูมึงต้องหาให้ได้
ไม่มีห้องน้ำที่นี่ถ้ามึงจะขี้ก็มีแต่บนรถนี่แหละ
เอาว่ะ
เอาว่าอะไร
กูต้องขี้บนรถ ไอ้คิมหาถุงให้กูหน่อย
ถูกอะไร
ถุงอะไรก็ได้กูจะขี้
มึงขี้บนรถไม่ได้
ก็พวกมึงบอกเองอะ
กูประชด
กูจะขี้
นี่มันรถใหม่มึงนะอีแนน
กูไม่สนแล้วหาถุงให้กู
ไม่มี
หายไปไหนหมดวะ
กูว่ามึงอดทน
กูอดทนไม่ไหวแล้วมันแหกด่านออกมาแล้วมึงจะให้กูทนอะไรเอง
ถุงมันไม่มีมันจะเก็บรถทุกวันทำไมแล้ว
มันต้องมีอะไรลองได้สักอย่าง กระเป๋ากูกระเป๋า
มึงจะขี้ใส่กระเป๋ามึงไม่ได้
กูจะขี้ใส่อะไรก็ได้
แต่มึงขี้ใส่หลุยส์วิตตองไม่ได้
เอากระเป๋ามา เอามา
มองอะไร เฮ้ยแนท
แกะออกมา อย่าให้ขาดนะมึง คิมทิชชู่ข้างหลังเอาแล้ว
ตั้งสติ
ไม่มีใครเขาสนกูหรอก
โอ๊ยงั้นเดี๋ยวกูออกไป
ไม่ ห้ามออกไปไหนเดี๋ยวคนอื่นสงสัย หันหน้าออกไป
แล้วถ้ามันเลอะล่ะนี่ร้อนใหม่มึงนะ
ทำหอยรถใหม่มันสิมึงเงียบกูต้องการสมาธิ
อีแน่